พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คัดเน้นเน้น3คู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ครับที่ติดตามผลงานของนัดทั้งหน้าช่องครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับ เมื่อวานนี้ในหมู่บ้านก็สดชื่นเอาเรื่องสุดจัดกันไปอีกแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีครับ รวมไปถึงชุดโครงการชุดอัลบั้มต่างๆ และที่เป็น signature ของหมู่บ้านเราเลยครับพลาดไม่ได้เลยกับสายบอลสดบอลสูงครับเมื่อวานนี้เต็มอิ่มเต็มคำเต็มคาราเบลกันไปเลย ก็ต้องบอกว่าสดชื่นตื่นเช้ามาครับ รับทรัพย์กันไปอีกแล้วครับ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับ ที่อยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศในหมู่บ้านดีๆ แบบนี้อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติม อยากได้การอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงครับก็เข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลย ทางเข้าหมู่บ้านทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องบอกว่าใกล้เข้าไปแล้วครับว่าใครครับจะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและจะเจอกับนัดแบบนี้แน่นอนครับเจอกับบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับรวมไปถึงทัศนฟุตบอลที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้กับค่ำคืนวันนี้ครับคัดมาให้ 3 ตัวเน้นๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับเริ่มกันที่คู่ที่ 1 เลยครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคิกออฟ2 ทุ่มครับก็เป็นคู่หัวค่ำเลยเป็นทางด้านของสเปอร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลครับต้องบอกว่าสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลดูเหนือกว่ากับโจทย์ที่เปิดมาให้อาร์เซนอลต้องเอาชนะเท่านั้นครับสำหรับคู่นี้มองจากภาพรวมมองจากแรงจูงใจ มองจากกระแสภายในนะครับให้เลือกไปที่อาร์เซนอลได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานของทางด้านเจ้าถิ่นอย่างสเปอร์ครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ลุ่มลุ่มดอนดอนคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในถิ่นก็จริงแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับในชั่วโมงที่แนวรุกกำลังจัดจ้านแรงจูงใจสูงเสียเหลือเกินครับต้องการ3แต้มอย่างมากเพื่ออยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ต่อตอนนี้เนี่ยมีทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยไล่หลังมาติดๆโดยที่แมนซิตี้ยังเตะน้อยกว่า1นัดเพราะฉะนั้นทุกแต้มครับสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญจริงๆครับบังคับชนะเท่านั้นกระแสแบบนี้ครับมองจากภาพรวมแรงจูงใจทุกอย่างนัดเชื่อครับว่าวันนี้ครับอาร์เซนอลจะผ่านโจทย์ที่ตั้งไว้บุกมาเก็บ3คะแนนได้อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลได้เลยครับคู่ที่2ครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับก็ยังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของบอร์นมัธครับจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของไบรตันครับก่อนลงเตะเนี่ยเขามองว่าทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างบอร์นมัธดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับกับโจทย์ที่เปิดมาเนี่ยหากชนะได้เนี่ยถือว่า happy เลยแต่หากจบผลเสมอเนี่ยก็เรียกได้ว่าหูแหว่งกันไปครึ่งหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเนี่ยมองจากภาพรวมและกระแสภายในแล้วยังมองว่าเจ้าถิ่นอย่างบอร์นมัธในบ้านเองดูมีความได้เปรียบเล็กน้อยให้เลือกมองไปที่เจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่เป็นการเจอกันของทีมกลางๆตารางครับบอร์นมัธเอง5เกมหลังเนี่ยชนะไป2ครับแล้วก็ผลงานโดยรวมก็ ไม่ค่อยสู้ดูเกมล่าสุดอาจจะปลดล็อกหลังจากที่สะดุดและแผ่วมา 3 เกมติด ก็บุกไปเอาชนะทางด้านของวูฟแฮมตันถึงถิ่นได้1-0ครับวันนี้คุมความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้าน เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของทางด้านไบรตันที่ต้องบอกว่าชั่วโมงหลังเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่กำลังหลุดลุ่ยจริงๆครับ5เกมหลังสุดภาพรวมไม่ชนะใครเลย แล้ววันนี้ยังเสียเปรียบครับออกมารับบททีมเยือนด้วย ซึ่งเกมเยือนเองก็ถือว่าเป็นปัญหาครับ6 เกมหลังสุดของไบรตันครับในบททีมเยือนไม่สามารถชนะใครได้เลย และที่สำคัญเจาะลึกเข้าไปดูสถิติในบ้านของบอร์นมัธเอง 6 เกมหลังในบ้านครับเก็บชัยไปได้ถึง 3 เกมเสมอ 3 เกมยังไม่แพ้ใครเลย เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับนัดมองว่าเจ้าถิ่นอย่างบอร์นมัธเองจะปิดประตูแพ้ในถิ่นครับและหากมองหาผู้ชนะยังมองว่าเป็นทางด้านของบอร์นมัธมีโอกาสมากกว่า ให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างบอร์นมัธได้เลยครับ คู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ที่น่าเลือกเชียร์ครับเป็นทางด้านของ Nottingham Forest ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมลุ้นแชมป์อย่างทางด้านของแมนซิตี้นั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับชัดเจนเลย เขามองว่าทางด้านทีมเยือนอย่างแมนซิตี้เนี่ยเหนือกว่าชัดเจนเลยครับกับโจทย์ที่ต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อย 2 เมล็ดครับซึ่งหากมองจากภาพรวมมองจากฟอร์มมองจากกระแสภายในนัดยังคงเชื่อว่าวันนี้ครับแมนซิตี้จะชนะและผ่านโจทย์ได้อย่างแน่นอน ให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ได้เลยครับผลงานแตกต่างกันจริงๆครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่าง Nottingham Forest ทีมท้ายตารางเนี่ย5เกมหลังสุดต้องบอกว่าผลงานแย่จริงวันนี้ได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้าน ไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน 3 เกมในถิ่นของตัวเอง แต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้แบบนี้น่าจะรอดยากจริงครับต้องบอกว่าแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 2 ในปัจจุบันเตะน้อยกว่าอาร์เซนอล1นัดครับแต่ว่าคะแนนตามหลังเนี่ยไม่กี่คะแนนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแรงจูงใจเนี่ยสูงเสียเหลือเกินครับวันนี้ครับแมนซิตี้จะบุกมาเก็บ3คะแนนและเอาชนะครับทางด้านของ Nottingham Forest ได้ด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อย2เมล็ดได้อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่แมนซิตี้ได้เลยครับและนี่คือ3ตัวครับกับ3ตัวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่นัดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีใครชอบเหมือนกันเนี่ยก็ขึ้นรถคันเดียวกันมาได้เลยครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับยังลงทุนแบบไม่ถูกต้องถูกหลักลงทุนแบบไม่เห็นผลกำไรครับยังหว่านแหกันอยู่เลยนะครับก็เข้ามาในหมู่บ้านเลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนทางเข้าหมู่บ้านทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลแบบมีความสุขครับและเจอกับผมเดินนัดเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ